หนึ่งสองสาม
เฮ้สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรารายการเกพาเที่ยวนะคะ วันนี้พวกเราก็จะพาไปเที่ยวที่ไหนก็ติดตามกันตอนต่อไปนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาแนะนำสมาชิกในกลุ่มของเราก่อนนะคะ สวัสดีค่ะดิฉันน้องโอมนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันน้องแนนค่ะ แนนนี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ออยลี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ออมี่ค่ะ สวัสดีค่ะ เค้กลี่ค่ะ
วันนี้รายการเกพาเที่ยวของเราก็จะพาไปเที่ยวกันที่ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่สวนวิจัยรุกขเวชของมหาวิทยาลัยมหาสารคามนั่นเองนะคะ ก็เป็น สถานที่แบบร่มๆนะคะ เหมาะแก่การมาพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ก็จะมีพายเรือบ้าง แล้วก็มีโซนอาหาร แล้วก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับใครที่เบื่อเบื่อเหงาๆค่ะ ก็สามารถมาเที่ยวที่นี่ได้นะคะ พิกัดมันอยู่ตรงไหนนะคะพี่ๆพิกัดตรงแบบอยู่
สวนรุกขเวช
ส่วนไหนของสารคามคะ
เดี๋ยวขึ้นพิกัดให้เดี๋ยวขึ้นพิกัดให้
อยู่ บ้านเกื้องเนาะโอเคค่ะอยู่
ค่ะเดี๋ยวขึ้นพิกัดเดี๋ยวขึ้นพิกัดให้ค่ะ
เดี๋ยวจะขึ้นพิกัดให้นะคะ อยู่ด้านบนนะคะอยู่ด้านบนค่ะเดี๋ยวขึ้นพิกัดให้นะคะ
ค่ะ ติ้งติ้งนะคะ
ติ้งติ้งค่ะค่ะ ไปค่ะ ไปกันต่อค่ะ ไปเลยค่ะ ไปไหนกันคะไปไหนไม่รู้ค่ะ ตอนนี้
เดี๋ยวมีหลามทั้งชาติ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพามาทำความรู้จักกับสถานที่ที่เราจะพาไปเที่ยวในวันนี้นะคะ ค่ะสำหรับสถานที่เที่ยวในวันนี้นะคะ ก็เป็นสถาบันวิจัยวลัยรุกขเวชนะคะ ของมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ ซึ่งจะมีความเป็นไปเป็นมาหรือว่าก่อตั้ง ตอนไหนแล้วก็มาทำความรู้จักกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับสถาบันวิจัยวลัยรุกขเวชของมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะก็เป็นสถาบันที่เปิดสอนในระดับบัณฑิตศึกษา แล้วก็มีสถานะเทียบเท่ากับคณะหรือวิชาค่ะเปิดขึ้นอย่างเป็นทางการในวันที่ 22 ตุลาคม พ.ศ. 2553 ค่ะ โดยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ทรงพระราชทานนามหน่วยงานนี้ว่าสถาบันวิจัยวลัยรุกขเวชแล้วก็ประกาศจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 7 กันยายน พ.ศ. 2536 ค่ะ ในต่อมาก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น มีร้านค้าอยู่ในสถาบันวิจัยแล้วก็มีการให้เช่าเรือพายค่ะเป็นกิจกรรมน่ารักน่ารักนะคะสำหรับคนแบบเงาๆเบื่อๆอยากหาแบบที่เที่ยวแบบธรรมชาติแล้วก็อยากถ่ายภาพแบบมุมแบบธรรมชาติสำหรับสายแบบ Survival สายธรรมชาติก็สามารถมาถ่ายรูปได้ที่นี่ค่ะรับรองว่ามีมุมให้ถ่ายรูปสวยๆเยอะแยะเลยค่ะสำหรับสายแบบ ธรรมชาติแบบฮีลใจอย่างนี้ค่ะก็สามารถมาเที่ยวได้ค่ะ ค่ะสำหรับบรรยากาศที่นี่นะคะก็ จะ มีความสวยงามอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะเพราะว่าก็เป็น สถานที่ที่มีน้ำล้อมรอบก็จะเหมือนเป็นเกาะนะคะก็จะมีป่าไม้เกิดขึ้นนะคะก็จะมีต้นไม้สูงใหญ่เขียวชอุ่มอยู่ตลอดเวลาค่ะ ก็เป็นพื้นที่ที่ไม่ค่อยแห้งแล้งเลยค่ะเป็นพื้นที่ที่ถ่ายรูปแล้วสวยขึ้นแน่นอนค่ะสำหรับสายธรรมชาตินะคะหรือสาย Survival นะคะสำหรับอยากหาพื้นที่สวยๆในการถ่ายรูปแบบธรรมชาติก็สามารถมาที่นี่
โอ้เดี๋ยวไหนเอา
ได้เลยค่ะ
อ๋อบ่ได้แพ้โจ้สเต็ป รีวิวดิ
โคตรเมื่อย โอ้ย ยอดเลย เอากูใจเด้อ ช่วงพักเบรกนะคะ
แม่ แม่จ๋าแม่อยู่ไหน มาหาลูกหน่อย
คิดถึงแม่
แม่
ลูกลงมาหาแม่ในน้ำสิ
คำแก้วอย่าออกมาด้วยลูก อย่าออกมา อีข้างแก้วมันเป็นงู งูก็อยู่ส่วนงู ไม่เห็นน้ำมันจะเป็นพอน้ำ ค่ะสำหรับบรรยากาศที่นี่นะคะก็ จะ มีความสวยงามอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะเพราะว่าก็เป็น สถานที่ที่มีน้ำล้อมรอบก็จะเหมือนเป็นเกาะนะคะก็จะมีป่าไม้เกิดขึ้นนะคะก็จะมีต้นไม้สูงใหญ่เขียวชอุ่มอยู่ตลอดเวลาค่ะ ก็เป็นพื้นที่ที่ไม่ค่อยแห้งแล้งเลยค่ะเป็นพื้นที่ที่ถ่ายรูปแล้วสวยขึ้นแน่นอนค่ะสำหรับสายธรรมชาตินะคะหรือสาย Survival นะคะสำหรับอยากหาพื้นที่สวยๆในการถ่ายรูปแบบธรรมชาติก็สามารถมาที่นี่ได้เลยค่ะ นะคะของมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบว่าสวยงามมากๆเลยนะคะก็เหมาะแก่การมาเที่ยวในเวลาช่วงกลางวันนะคะโอ๊ยทำไมมันแบบ สู้ชีวิตอย่างนี้ ก็จะเป็นสถานที่แบบศูนย์วิจัยพันธุ์สัตว์น้ำด้วยแล้วก็จะมีศูนย์วิจัย พืชพันธุ์นานานะคะของสถานที่นี้ก็จะเป็นสถานที่สำหรับ เงาๆเบื่อๆนั่นค่ะก็มาที่นี่ได้นะคะก็จะมีพายเรือนะคะแบบอุ้ยราคาถูกมากนะคะรอบละกี่บาทนะคะพี่
20 บาทค่ะ
รอบละ20 บาทนะคะแต่ถ้าเกินนั้นก็ประมาณ40-50นะคะ
แล้วก็สามารถดูพระอาทิตย์ตกได้ที่นี่เลยค่ะ
ใช่ค่ะโอ้ยรู้สึกร้อนมากเลยตอนนี้
มีผู้บ่าวน้อย
แดดแยงตา
มีผู้บ่าวน้อยให้ชมด้วยค่ะ
เป็นสะพานไม้นะคะแต่มันค่ะก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะก็สำหรับใครที่ไม่มีสถานที่ไปนะคะก็มาได้ที่นะคะที่ศูนย์วิจัยรุกขเวชของมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะ ค่ะก็ข้างหลังก็จะมีที่ให้พายเรือนะคะก็มาได้นะคะก็มีสะพานไม้ค่ะแต่ทำจากเหล็กนะคะแต่ก็สวยอยู่ค่ะสถานที่ท่องเที่ยวถ่ายรูปก็เยอะนะคะก็มาได้ค่ะแก๊งพวกเราก็สาวสวยทั้ง 4-5 คนนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะเพราะร้อนมากค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอเอนี่ด้วยค่ะอาจารย์